นี่คือดินแดนของเคอร์บี้นะครับ กำลังเดินอย่างสบายใจ แหมกำลังมีความสุขเลยนะครับ อุ้ยเจอเมฆทะมึน เกิดอะไรขึ้น โอ้ ฟ้าผ่า โอ้เหมือนจะเป็นหลุมดำนะ โอ้หนีแล้วครับหนีแล้ว เอ้าชน ไม่รอดครับโดนเข้าไปในหลุมดำ น่าจะเป็นรอยแยกมิติมากกว่านะครับ แล้วเราก็จะไปถูกโผล่อีกโลกหนึ่ง และนี่ก็คือเกม Kirby The Forgotten Land ที่นี่ที่ไหน เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราก็มาปรากฏตัวอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งนะครับ ลองไปทางขวาดูสิ โอ้เรารู้สึกว่าเหมือนเราจะปล่อยอากาศได้นะครับ อ๋อไม่ใช่ดิมันคือการดูดอากาศนะครับดูดเข้ามาเอ้ยเกมนี้จริงๆผมก็ไม่เคยเล่นนะครับอ๋อดูดแล้วก็พ่น โอ้ยบินได้บินได้เฮ้ยน่ารักดี <laughs> กระโดดกระโดดเฮ้ยมีเหงื่อแตกด้วยสงสัยคือหนักคือว่าบินไม่ประมาณว่าบินไม่ไหวแล้ว เฮ้ยกระโดด ทางไปต่ออยู่ข้างในนี่เองครับ ดูดดูดเฮ้ยมันมีเหรียญ กระโดดเอาเหรียญ โดด ฮึบ อะไรขาวๆนั้น เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันจะมีเหรียญออกมานี่เองครับ กินเข้าไป อ๋อพ่นออกมาเหมือนยิงปืนนะครับ บินข้าม กินสวบเข้าไปสวบมันจะเป็นเหรียญโอ้ยิงได้อีก เอาเหรียญครับ ผลไม้เมื่อกี้ไว้รู้ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาลองเล่นกันดู โอ้ ออกจากป่านี่มีเมืองโอ้ผมว่าเมืองนี้ภาพสวยมากเลยนะ ทำดีอะ อะไรมีป้ายสอนชี้ ทางขวา บอกให้กิน โอ้กินแล้วแปลงร่างได้ <laughs> ดูท่ามันครับ ดาบทิ้งหน้าก็โผล่ อ๋อปล่อยดาบออกได้กินเข้าไปใหม่ <laughs> มันฟันได้ด้วย ฟันมัน ก็มั่วๆอยู่นะครับ <laughs> ผมชอบตอนมันบินน่ะ <laughs> ฟัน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  ทางนี้ไม่ได้ไปต่ออ๋อไปต่อทางนี้ เช็คอีกทีเช็คอีกที <laughs> ถ้าลอยมัน เฮ้ยฟันฟัน ฟันไม่ได้ต้องกระโดดนี่ โดดเอาเหรียญ ปัญหาขยะสิโอ้ได้ของเยอะอยู่นะไม่รู้ทำอะไร ตายยากอยู่นะ มีสอนขึ้นเดี๋ยวเราไปทางนั้นต่อ มีนักรบอีกแล้ว บินขึ้นสิเฮ้ยติดพุง ที <laughs> ฮึบ ขึ้นได้แล้ว ข้ามไปฝั่งนู้นเอาของก่อน อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน บินข้ามกลับมา หมดแรงก่อนอึดอึดนะ ขึ้นบันได คราวนี้มีตัวปล่อยระเบิดโอ้ยเรามีเต็มเลยฟันมัน โอ้ข้างหน้าก็มีตัวปล่อยระเบิดอีก อ๋อคราวนี้กินมันดีกว่าลองกินมันดูอ๋อเอาดาวไปก่อน กินเข้าไป ยังไง ยังไง โอ้เราคว้างระเบิดได้เฮ้ย เฮ้ยแรงดีนะ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ไม่ระเบิดอ่ะ อ๋อเราสามารถเล็งได้นะ กดค้างก็เล็งได้ รอจังหวะดีๆก่อน นี่ไง บินข้ามไปเลย ระเบิดกล่องเข้าไป ทำลายทุกอย่าง ทางเข้าไปทางเดียว